ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วเนาะส่งลูกๆเข้านอนแล้วแต่เด็กๆยังไม่นอนหรอกก็แค่เตรียมพร้อมนะคะอ่าวันนี้มีอะไรจะมาให้ดูเนาะอย่างที่ได้เห็นกันว่า KhunTao ให้เด็กๆช่วย แกะกระเทียมนะคะ ก็มีกระเทียมเนาะอันนี้ก็คือล้างแล้วก็รอให้มันแห้งหน่อยส่วนนี้ก็เป็นพริกนะคะก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่าก็จะมีทั้งพริกใหญ่แล้วก็พริกเม็ดเล็กเลย อ่าถ้าจำได้วันก่อนเนาะคลิปก่อนหน้านี้ที่ KhunTao บอกว่าเดี๋ยว KhunTao จะมาทำเอ่อเป็นพริกกระเทียมน้ำมันเป็นการถนอมอาหารเพื่อที่จะเอามาใช้เวลาเราแบบอยากจะผัดอาหารอะไรก็ตามแต่นอกเหนือจากนั้น KhunTao ได้เอ่อเพิ่มเติมนะคะว่าอยากจะทำอย่างอื่นด้วยก็คืออยากจะทำพริกน้ำส้มนะคะแล้วก็อยากจะทำเอ่อแบบน้ำยำเก็บไว้ในตู้เย็นเผื่อเวลาแบบเด็กๆอยากกินยำอะไรเงี้ยก็เอาแค่น้ำยำมาเทใส่แล้วก็ผสมกับเนื้อสัตว์ผักอะไรต่างๆอะไรแบบนั้นนะ อ่ะแล้วก็นี่ก็เป็นสิ่งที่เตรียมไว้นะคะอันนี้เป็นพริกแดงจินดาของไทยส่วนพริกนี้เป็นพริกอ่าอียิปต์นะคะ KhunTao ซื้อมาเพื่อที่จะเพิ่มสีสันให้มันแดงมากขึ้นความเผ็ดมันไม่เท่ากับพริกนี้แต่ว่ามันก็เผ็ดอยู่นะสำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดมากินอันนี้ก็คงจะบอกว่าเออเผ็ดอะไรแบบนั้นเออนั่นแหละก็จะใช้สิ่งเหล่านี้นะคะในการทำ เอ่อแล้วก็ยังมีอีกอย่างก็คือรากผักชีที่จะเอาไว้สำหรับทำน้ำยำแต่อย่างอื่นก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะส่วนอันนี้ขยันขยันซื้อมานานละก็เอามาหั่นเพื่อที่ว่าเดี๋ยวจะทำเป็นอาหารในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับเรานะคะ แล้วนี่ก็ขยันขยันวันนี้ขยันก็จัดเต็มนะคะ <laughs> ทำหลายอย่างอันนี้เป็นเต้าหู้ก็เอ่อเพิ่งสั่งซื้อมาจากวีว่าก่อนหน้านี้มันเป็นเต้าหู้อ่อนใช่ป่ะเราก็เอาเข้าเอ่อเครื่องอะไรนะเครื่องทอด ไร้น้ำมัน Air Fryer นะคะแล้วก็เนี่ยก็จะกลายเป็นเต้าหู้แบบนี้นะคะซึ่งดีงามมากเลยก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นเวลาจะใช้ก็ค่อยเอาออกมาใช้ค่ะ เออมันก็จะอยู่ได้นานกว่า ในสภาพที่เป็นเต้าหู้อ่อนๆเนาะแบบนั้นวันนี้ขยันจริงๆทำหลายอย่างนะคะส่วนไอ้พวกพริกเหล่านี้เนี่ย KhunTao กะว่าวันนี้อาจจะทำ ทำอะไรก่อนดี ทำเป็นพริกน้ำส้มก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยทำเป็น พริกกระเทียมน้ำมันนะคะ เออส่วนไอ้พวกนี้เดี๋ยวขอไปเก็บในตู้เย็นก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาทำกัน เอาละค่ะ ตอนนี้KhunTaoก็แบ่งพริกแล้วก็กระเทียมไว้นะคะ ก็จะใช้ทั้งพริกใหญ่แล้วก็พริกเม็ดเล็กด้วยนะ แล้วก็กระเทียมในการที่จะทำพริกน้ำส้มเนาะไว้เวลาแบบกินก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวKhunTaoจะไปหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ ตัดพริกแล้วก็กระเทียมเป็นชิ้นที่เล็กลงนะคะ เราก็จะใส่โถปั่นลงไปเลย อันนี้KhunTaoก็ไม่ได้มีสูตรเป๊ะๆเราก็กะตามความรู้สึก แล้ววันนี้ก็คือจะใช้สเตเวียนะ ไม่ใช้น้ำตาล ประมาณนี้ แล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ ในการทำพริกน้ำส้มนั้นประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยชิมอีกที แล้วก็ <coughs> ใส่น้ำส้มลงไป ที่เสียงKhunTaoเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่ายังเป็นหวัดอยู่นะคะ ไม่สบาย และเสียงไอที่ได้ยินตะกี้ก็คือเสียงของพ่อละมุดนะ ทำเยอะๆไปเลย <coughs> คือเวลากินก๋วยเตี๋ยวอะเราชอบกินกับพริกน้ำส้มเนาะ มันก็จะอร่อย เดี๋ยวไปปั่นก่อนแล้วถ้าต้องเอ่อเพิ่มเติมรสหวานรสเค็มอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยเติมทีหลังนะคะ ตอนนี้นะพริกน้ำส้มของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก่อนหน้านี้KhunTaoก็ชิมไปแล้วนะรสชาติดีงามมากเลยค่ะ พอดีนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยปรุงได้ตามใจ แล้วก็เอ่อจะบอกว่าเวลาชิมเนี่ยก็ระวังนิดนึง ไม่งั้นมันจะสำลักได้เพราะมันจะเผ็ดพริกนะ ก็โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะบรรจุใส่ โหลใส่กระปุกอะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วเราก็มีกระปุกนี้นะ กระปุกกาแฟ รีไซเคิล เอาก่อนที่จะเทนี่ก็คนให้มันเข้ากันก่อน เพราะว่าเศษพริกมันจะลอยอยู่ข้างบนเนาะ คิดว่ากระปุกนี้ไม่น่าจะพอ <coughs> แต่ก็ไม่เป็นไรเรามีกระปุกไอ้อะไรนะ กระปุกเอ่อแบบเนี้ยเยอะ เทลงไปเลยจ้า มีต่อนพริกด้วยนะจ๊ะ ชอบมากเออเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวเออดีดีดี เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ ปิดฝาแล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นจ้ะ เราก็จะมีพริกน้ำส้มไว้ทานกับก๋วยเตี๋ยว หรือว่าเวลาทำไอ้พวกแบบอะไรนะ ไก่อบอะเออไก่อบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ราดหรืออะไรที่เป็นสไตล์แบบข้าวขาวัวอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้แทนได้ใช้น้ำส้มเนี่ยกินกับแบบนั้นได้ <laughs> เออเสร็จแล้วค่ะ อ่ะยังเหลืออีกหน่อยนึงนะ ก็ใช้กระปุกนี้อันนี้เป็นกระปุก กระเทียมเจียวที่เราซื้อมา อ่ะ ก็ได้อยู่ เศษนี้ก็ เสียดายจะเสียดาย คิดไปคิดมาเดี๋ยวทำน้ำยำเลยดีกว่า ไหนๆ คือมันก็เปื้อนแล้วก็ปัดแล้วอะเนาะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็ใส่ตู้เย็นนะคะ ไม่ใส่ก็ได้นะ มันก็ไม่เสียหรอก แต่ใส่มันก็ดีกว่า อ่ะ ได้อีกกระปุกเล็กๆ เอาล่ะ ขั้นตอนก่อนที่จะทำน้ำยำนะคะ อันนี้ KhunTao ไปเอา น้ำตาลมะพร้าวมา ที่แรกว่าจะใช้สเตเวีย แต่ว่าเราอยากให้มันอร่อยอะ <laughs> อร่อยอย่างแท้ทรู เราก็เลยเอาน้ำตาลมะพร้าวมาละลายนะคะ คืออาจจะไม่ใช้ทั้งหมด แต่ว่าเราเอาละลายไว้ก่อน เอาละค่ะ และนี่นะคะ KhunTao ก็เตรียมที่จะเอาไว้สำหรับทำน้ำยำเนาะ เดี๋ยวจะไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันค่ะ ก็จะมีกระเทียมรากผักชีพริก พริกแดงจินดาแล้วก็พริกอียิปต์นะคะ คือ KhunTao ก็อย่างที่บอก ไม่มีสูตรเป๊ะๆ เอาตามความรู้สึกเลยนะคะ อย่างที่เห็นเลยค่ะเพื่อนๆ การทำยำเนี่ยก็แล้วแต่ชอบเลยนะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็หั่นทุกอย่างเป็นชิ้นเล็กๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ KhunTao เพิ่มผักชีเฉพาะผักชีไปด้วยประมาณแบบกำเล็กๆกำหนึ่ง เพราะว่ารากผักชีมันน้อยไปในความรู้สึก ใช้ความรู้สึกในการทำอาหารค่ะ แต่ก็ยังคิดอยู่ว่าเออถ้าวันหนึ่งอินชาอัลลอฮ์เนาะเรามีร้านอาหารเราควรจะต้องแบบ ทำให้มันสูตรเป๊ะๆนิดนึงอ่ะ อย่ามาใช้อารมณ์มันไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวรสชาติเหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ อ่าเราก็จะใส่ลงไปในเครื่องปั่นก่อนเลย รู้สึกผักชีน่าจะเยอะไป <laughs> แต่เอาเถอะนะ อ่า ใช้มือขนาดนี้ก็ ล้างมือด้วยนะคะ คือ KhunTao ล้างอยู่แล้ว พอจับใส่เสร็จก็ต้องล้างด้วย เดี๋ยวแสบนะคะ แสบ ตอนนี้ก็ รอน้ำ เอ่อ อะไรนะ รอน้ำน้ำตาลอ่ะ โอ้ sorry แล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำตาลเทใส่ลงไปเพื่อที่จะปั่น เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำตาลก็ละลายได้ที่ละ เดี๋ยว KhunTao ก็ จะใส่ไปแบบนี้แหละ ประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเติมรส เอ้ย ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ มะนาวนี่ตั้งใจว่าเดี๋ยวไว้ค่อยใส่ตอนที่เวลาเราจะกินจริงๆแล้วกัน อันนี้เราก็ทำเป็นแบบน้ำจิ้มไว้ก่อน น้ำปลาก็ต้องใช้ปริมาณเยอะเหมือนกันอะ รสชาติมันจะต้องแบบ อะไรนะ กลมกล่อมนะคะ อาจจะต้องเติมน้ำร้อนด้วย <coughs> ประมาณนี้ <coughs> เราก็จะเอาไปปั่นนะ อาจจะเติมน้ำอีกหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อให้ปั่นง่ายขึ้น เด็กๆก็ยังไม่นอนสักทีนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะปั่นกันนะ ช่วงเวลานี้นะคะ ก็มาชิมว่ารสชาติเป็นยังไง มันก็ควรจะแบบเข้มหน่อยอะ เค็มหวานอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่นะ ถ้าคนเน้นเค็มก็เค็มไปเลย ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะ ข้นไป ต้องเติมน้ำเข้าไปอีก นะคะ เดี๋ยวขอชิมหน่อย อันนี้ช้อนล้างแล้วนะ ชิมแล้วเดี๋ยวจะไปล้างใหม่ เค็มน้อยไปยังไม่เค็ม <coughs> อาจจะเป็นเพราะคุณต่อเติมน้ำเพิ่มเข้าไปอีกไง รสชาติน้ำยำมันต้องเข้มข้นอ่ะ เพราะเวลาเราเอาไปผสมกับวุ้นเส้นผัก เอ่อ เนื้อสัตว์ต่างๆอะค่ะ มันก็จะชืดลงเนาะ อืม ก็แบบนี้แหละ เติมน้ำตาลเข้าไปอีกไหม แล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำเปล่าด้วยดีกว่า เพิ่มปริมาณ เพิ่มปริมาณ ชิมรอบที่สอง ดีละ เดี๋ยวไว้เวลาที่เราจะเอามาใช้เป็น ยำจริงๆเนี่ย ก็เดี๋ยวค่อยปรุงเพิ่มอะไรเพิ่มเนาะ อย่างเช่นแบบเติมน้ำปลา เติมมะนาวอะไรแบบนี้ เราก็บรรจุใส่ขวดนะคะ ส่วนที่เหลือนี่ก็เดี๋ยวหากระปุกอื่นมาใส่ เนาะ นี่ดีงาม
หลังจากที่ทำน้ำยำแล้วก็ทำพริกน้ำส้มเสร็จแล้วนะคะ KhunTao ก็ยังไม่ได้เข้านอนทันทีนะคะ ก็เตรียมอาหารสำหรับเช้าวันใหม่ เพื่อที่จะให้ลูกๆออกไปโรงเรียน แล้วก็ให้พ่อละวุฒิเอาไปที่ทำงานค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาอาหารค่ะ ออกจากสุขภาพหน่อยนะคะ ก็เป็นอกไก่อบ แล้วก็มีผัดพริกหวาน แล้วก็มีน้ำซอสโยเกิร์ต อันเนี้ยอร่อยมากเลย เดี๋ยวไว้คราวหน้า KhunTao จะทำให้ดูนะคะส่วนตัว KhunTao เนี่ยชอบเมนูนี้มากเลยนะคะ อันเนี้ยก็ทำเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ มันรู้สึกว่าสุขภาพแล้วก็มีรสชาติที่ดีนะคะ แปลกใหม่ไปอีกแบบค่ะ แล้วก็ข้ามไปสู่เช้าวันใหม่เลยค่ะ วันนี้นะคะ KhunTao ก็ตามลูกไปทีหลังค่ะ ลูกๆเนี่ยไปรอรถบัสล่วงหน้าแล้วนะคะ
เด็กๆยังไม่รู้ว่าแม่ตามลงมานะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นแม่ที่ดีอะไรลงมาถ่ายวิดีโอจริงๆ เพราะว่าเด็กๆแต่งตัวน่ารักวันนี้นะคะ <laughs> มาแล้วยัง
So mean.
บอกว่าให้ยืนถ่ายรูปดีๆ ก็นั่งลงกันนะคะ สภาพ มาสายค่ะ ก็เลยมาอีกด้านหนึ่งนะ บุคลิกขัดจากหน้าตานะคะ ก็ซุกซน
Why is it so humid?
มินนะลุกหน่อยสิ มินนะ
I'm putting the hand sanitizer.
โอ้ยอยู่เฉยๆ
Mama, hurry up!
สำหรับเช้าวันนี้นะคะ จริงๆตอนนี้ก็สายแล้วค่ะ ก็จะมาทำเป็นนมถั่วเหลือง แล้วก็ใส่งานะคะ ที่เราทำไว้ คือเอ่อตั้งแต่ไปส่งลูกตอนเช้าเนาะ ก็ยังไม่ได้ทานอะไรนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนก็ทานเยอะ ช่วงนี้คือทานเยอะมากนะคะ ก็เลยเออกินสายหน่อย แต่จริงๆไม่ใช่อะไร คือตัดต่อคลิปจนเสร็จ พอทำงานเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาเนี่ยแหละ อันนี้เราก็ใส่งาลงไปนะคะ จริงๆจะกินแบบเย็นอย่างนี้เลยก็ได้นะ แต่นี้เราจะเอาไปแบบไปอุ่นหน่อย ให้เป็นแบบ เอ่อ เป็นน้ำเต้าหู้นะคะ แต่รสชาติมันมันก็ไม่เหมือนน้ำเต้าหู้ที่ขายที่บ้านเราเนาะ เวลาซื้อแบบกล่องแบบนี้มันก็จะเป็นลักษณะนมถั่วเหลืองมากกว่า มันคนละรสชาติอะเออ เอาละอ่ะเอากาออกก่อน เดี๋ยวกาแฟอาจจะดื่มทีหลังนะคะ ส่วนนี้เป็นหม้อที่ทำต้มแซ่บซุปเนื้อสไตล์เราเมื่อวานเนาะ แล้วมันเหลืออยู่เท่านี้ละค่ะ ขายดีมากเลยค่ะ เราก็เลยจะมากินของเหลือ เนื้อก็น่าจะเหลืออยู่ชิ้นเดียวเนี่ยแหละ
ก็เลย
เนี่ยแหละจะเป็นอาหารเช้าของเราต่อจากนมถั่วเหลืองงาดำนะคะ บำรุงเส้นผมค่ะ ส่วนข้างๆกันนี้นะคะ ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร กระด้งหรือกระจาดนะ กระด้งใช่ไหมคะ ที่เอ่อเตรียมไว้ที่จะทำเป็นพริกกระเทียมน้ำมันนะ อันนี้เราซื้อพริกมาเพิ่มด้วย เราเอาพริกเขียวเพิ่มด้วยนะคะ ให้มันมีสีสันผสมกัน แต่ว่าเอาสีแดงนำก่อน ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทำเมื่อไหร่ <laughs> แต่ก่อนที่จะทำนี่ก็คือจะไอเด็ดไอนี่ออกนะ เราเดี๋ยวค่อยทำ อาจจะทำตอนบ่าย หรือจะเป็นช่วงเช้าก็ไม่แน่ใจ เพราะค่อนข้างจะเหนื่อยๆเหมือนกัน เพราะเมื่อคืนเนี้ยนอนดึกมาก นอนประมาณตีสองได้ แล้วก็ตื่นเช้าเนาะ ตีห้าอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็ยังไม่นอนเลย ก็เออกำลังคิดอยู่ว่าจะทำช่วงเช้าหรือว่าจะทำกลางวันดีนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นมถั่วเหลืองงาดำของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ อันนี้จะไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่สเตเวียอะไรทั้งสิ้นนะคะ ดื่มแบบนี้ก็หอมอร่อยนะ นี่นะจ๊ะ นมถั่วเหลืองงาดำของเรา ลูกๆกลับมาแล้วนะคะ ก็กลับมาได้สักพักแล้วล่ะ นี่จะมาให้ดูอันนี้ก็เป็นฟรุตสลัดนมสดนะคะ พร้อมที่จะทานเหมาะมาก ยิ่งแบบอากาศร้อนๆอย่างบ้านเราเนี่ย ได้ได้ทานแล้วสดชื่น แล้วก็เป็นความหวานที่มาจากผลไม้ <laughs> ทำกี่ครั้งก็ต้องแนะนำให้แบบทำตามเถอะได้โปรด ต้องชอบแน่นอน confirm ความอร่อยนะ
ขอ
เหมาะสำหรับคนแบบชอบกินของหวานเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วอยากจะลดน้ำตาลก็มากินนี่แทน แต่แน่นอนแหละผลไม้มันก็มีน้ำตาล แต่มันก็ เออ ดีกว่าไหม ก็ลองไปทำกันดูนะ
พอเตรียมฟรุตสลัดนมสดให้เด็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ KhunTao ก็ทำการสั่งยาค่ะ เพราะว่าตอนนี้ที่บ้านนะคะก็คือป่วยกันทุกคนเลยค่ะ KhunTao เองเนี่ยที่เหมือนจะหายจากหวัดแล้ว แต่ก็ติดอีกรอบอะนะคะ ก็ติดจากไม่พ่อละมุดก็ตาต้าเนี่ยแหละค่ะ
ตอนนี้ก็ข้ามมาช่วงเย็นเลยนะคะ อาหารเย็นวันนี้ก็คือแกงผักโขม แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะคะ เพราะว่าก็ทำบ่อยแล้วเนาะ ล่าสุดก็น่าจะไม่นานเท่าไหร่ไอ้แกงผักโขมเนี่ย ก็เลย เอ่อ นั่นแหละ มา มาดูตอนขั้นตอนใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็ใส่ผักโขมลงไปแล้ว ส่วนนี้ก็เป็นกระเทียมกับ เอ่อ ผักชีนะคะ ก็เอามาผัดผัดทอดๆนะคะ ให้กระเทียมหอม มื้อเย็นของเราก็ง่ายๆค่ะ พอเรามุดกลับมาเนี่ยหิวโหยมาก KhunTao ก็เลยเอา อ่า อะไรนะ นมฟรุตสลัดนมสดนะคะ ให้กับพ่อละมุดทานค่ะ <coughs> จะได้ไม่แบบโมโหหิว เอาล่ะ เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จเลยแล้วกันเนาะ ว่าหน้าตาอาหารเย็นของเราจะเป็นอย่างไร เมนูนี้เป็นเมนูที่KhunTaoโปรดมากและลูกทุกคนก็โปรดมากค่ะ ตอนนี้กระเทียมกับผักชีของเราก็เจียวเสร็จแล้ว รอฟังเสียงฉ่า โอ้ นี่คือความอร่อยทำให้แกงผักโขมของเรามีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะคะ <coughs> เพียงเท่านี้แกงผักขมของเราก็เสร็จแล้วค่ะ อร่อยมากมาย ใครอยากลองทำก็ไปค้นหาสูตรได้นะคะ แกงผักขมอียิปต์ KhunTao สะใภ้อียิปต์ค่ะ search แบบนี้เลยนะคะ แล้วมันจะโผล่ออกมาค่ะ
และอาหารค่ำของเราในวันนี้ก็คือแกงผักโขมแสนอร่อยบาย KhunTao ค่ะ ส่วนวิธีการทำพริกกระเทียมในน้ำมันเนี่ยเพื่อนๆรอหน่อยนะคะ คลิปหน้ามีแน่นอนค่ะ อินชาอัลลอฮ์ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ